คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการเปิดเผยข่าวมาจากสำนักข่าวอีรวดีจากประเทศเมียนมานะครับพบว่ามีประชาชนชาวเมียนมาเป็นร้อยคนเลยนะครับไปเข้าแถวที่สถานทูตเมียนมาในประเทศสิงคโปร์นะครับเพื่อที่จะชำระภาษีฮะ ชำระภาษีทำไมเนื่องจากพวกเขาได้สละสัญชาติเมียนมาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ได้สัญชาติสิงคโปร์มาครอบครองโอ้โหนี่ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าตามรายงานเนี่ยจะบอกว่ามีประมาณหลักร้อยคนเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามจากการเปิดเผยพบว่าณขณะนี้มีประชาชนชาวเมียนมามากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับที่คืนบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองเป็นที่เรียบร้อยพูดง่ายๆก็คือการสละสัญชาตินั่นเองนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าข่าวสารของคนพม่าทั้งในประเทศไทยทั้งต่างประเทศหรือแม้กระทั่งประเทศของตนเองนั้นนะครับจะเป็นสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจแล้วก็อึกกระทึกคึกโครมเป็นอย่างมากนะครับอย่างล่าสุดวันนี้ก็เริ่มต้นดีเดย์ขึ้นแล้วนะครับเมื่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของประเทศไทยทำการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็งดส่งน้ำมันให้กับประเทศเมียนมานะครับเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ตามแนวชายแดนของประเทศเมียนมาเนี่ยหลายจุดกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ตัดไปทั้งหมดห้าจุดหลังจากนี้ต้องรอจับตาดูนะครับว่าผลที่จะเกิดขึ้นตามมาจะเป็นอย่างไรครับ